ทุกท่านครับต้อนรับสู่ CookingEating with Alex นะครับพี่น้องครับ Cooking Eating กับ Alex นะครับวันนี้ทางไลฟ์สด ป้านช่องนะครับพี่น้องครับ ก็เคยไลฟ์สดออกไปครั้งต้องครั้งแล้วพี่น้องครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำหัวหมูอบถังนะครับพี่น้องครับ ก็ตัดปลาร้าตายกันเลยนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านสู่การไลฟ์สดกับ CookingEating with Alex พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสักเดียวเราก็ได้เริ่มทำการอบกันเลยเดี๋ยวรอท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ ไม่ทราบตอนนี้เช็คสัญญาณนะครับพี่น้องครับเสียง ภาพได้ปอบมือมั้งครับแต่ว่ามืดสักนิดนะ มืดพี่น้องมืดพ้นกันแล้วที่จริงอากาศดีนี่วันนี้ แต่มาตกตอนนี้ก็เริ่มจะ มืดพ้นทางนี้แล้วพอตกช่วงเย็นนะครับผมอยู่เกาะสมุยนะครับสวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วหนึ่งฐานนะครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่ CookingEating with Alex นะครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมา ทำหัวหมูอบถังกันนะครับพี่น้องครับ นี่ตั้งนี้สักเดียวนะครับเป็นตั้งสแตนเลสพี่น้องครับ3ชั้นนะครับ ไล่ฐานนะครับพี่น้องไล่ฐานที่กำลังทำบาร์บีคิวแล้วก็ทำ อบโอ่งหรืออบถังนะครับพี่น้องครับ ถ้าเหมือนก็มาว่าบางครั้งคือใช้ทั้งน้ำมัน200 ลิตร200 ลิตรนะครับผ้าแล้วทำอบมันก็ทำได้เหมือนกันแล้วพี่น้องครับก็ตอบกันเลยทางไลฟ์สดวันนี้นะครับ เคยข้อกองใจกันครับอบได้นะครับพี่น้องครับแต่เราต้องแบ่ง อย่างเช่นทั้งน้ำมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับเราผ้าคือผ้าสี แล้วเราทำบานพับปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดสวัสดีครับ ปาบดุดอย่างแรงครับผม สัญญาณครับสัญญาณผมอยู่ป่าเปล่าพี่น้องครับก็ตัวที่ปาบสะดุดใช่ไหม ก็ประทานตัวนะครับพี่น้องครับ อย่างไรก็คือยินดีต้อนรับทุกท่านครับพี่น้องครับสัญญาณป่านนี้แหละ มีลมอยู่นิดนึงแต่เดียว <laughs> พออยู่ป่าเปล่าซึ่งก็ โบกเวกโวเวทั้งที่สัญญาณปลิวพี่น้องครับเสียงบอกเป็นมั้งครับเสียงได้ยินชัดเจนไหมครับ ทักทายกันดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับทุกการไลฟ์สดทางช่อง YouTube ของ CookingEating with Alex ครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมา ทำอบหัวหมูกันทั้งนี้แล้วนะครับ บางครั้งทำช็อตมาร์กตอนนี้คือการขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาไลค์นะครับพี่น้องครับ เข้ามากดรูปหัวใจ <laughs> นะครับทางไลฟ์สดตอนนี้ครับพี่น้องครับทางช็อตหรือทางไลฟ์สดเนี่ยพี่น้องจะให้กำลังใจกับครีเอเตอร์ด้านหลังท่านอาหารได้โดยที่ว่าสื่อ Super Thanks ครับพี่น้องครับให้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับพี่น้องครับก็คือไม่ใจเท้าแต่ CookingEating with Alex นะครับหรือว่า อาเล็ก พาชิมทางช่อง TikTok หรือทาง Facebook คือ อาเล็ก พาชิมนะครับพี่น้องครับ ไล่ฐาน ตักทายคนนี้ก่อนครับสวัสดีครับ เสียงดีครับโอเคก็ขอบคุณมากครับผมนะครับ คุณอุดมศักดิ์ใช่ไหมครับครับสวัสดีครับการต้อนรับสู่ CookingEating with Alex นะครับพี่น้องครับเรียกอาเล็กชัดเจนว่า คือเป็นภาษาอังกฤษเลยยาวนิดนึงว่า cooking cooking ก็คือปรุงนะครับพี่น้องครับ eating ก็คือกินปรุงกินกับอาเล็กนั่นคือ <laughs> อาเล็กแต่เป็นภาษาอังกฤษมันยาวสักนิดนึงก็เลยผมทำช่อง TikTok บอกว่าคือหายง่ายอาเล็กพาชิมนะครับชิมเองไปชิมที่ก้องเพื่อนมั้งทำปรุงเองมั้งทำไปทุกอย่างนะครับพี่น้องครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับไล่ฐานที่ทำว่างหมู่ท่ามกันก็มาเหมือนกัน ตอบได้ตลอดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์สดเรื่องทำหางหมูที่นะครับคือผมมีไลฟ์สดมาครับพี่น้องครับเพราะว่าคือจริงๆพี่น้องครับเราเองกันทำร้านอาหารนะอะไรคือทำร้านอาหารแต่ว่าทุกโควิดมาเกือบ3 ปีปิดตัวนี่ตอนนี้กำลังซ่อมบำรุงแล้วที่พี่น้องปลวกปีปลวกกับปีมดก็ไปอยู่เต็มมัดเต็มปั๊บปั๊บเลยนี่ตอนนี้คือได้ผีมาช่วยผีเบ้าได้ที่ นี่กำลังเริ่มก่อร่างตั้งตัวไม่หลังจากโควิด พี่น้องครับ คือเดี๋ยวเราก่อนทำการอบเราจะไปทำความรู้จักกับอาเล็กพาชิมกันสักนิดหนึ่งว่า ถ้าเฮ็ดไรตรงปนันปันนี้คือพี่น้องครับจริงๆแล้วคือทำช่องเนี่ย ผมเพิ่งได้เริ่มต้นการทำนะครับเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วเกี่ยวกับช่อง YouTube ก็ประคุณ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจ ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารปืนบานหรือจะเป็นบาร์บีคิวพี่น้องครับ อาเล็กคือชอบกับการปรุงอาหารนะครับก็เลยควักพี่น้องทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ ไม่แน่บางทีถ้าเกิดว่าไม่ทำธุรกิจได้ทำแต่ช่องก็ไม่แน่นะแหละที่ นี่ตอนนี้คือนี่เกิดส่วนกับน้องเกาอีพี่น้องครับ เต็มหมดเลยพี่น้องครับรื้อลงมาก่อนเพราะว่าปีปลวกกับปีหมดเข้าอยู่นู่นทางน้องผักพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตกันไปเรื่อยๆพี่น้องครับคืออาเล็ก CookingEating with Alex เนี่ยหรืออาเล็กพาชิมเนี่ยทำที่พักอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ก็คือเริ่ม renovate ไหมนะครับเริ่มจัดการไหมบ่นับนึ่งไหมแล้วลมพี่น้องก็ชัดเดี๋ยวผมพาไปเลยว่าลมแบบไหนลมเหมือนไม้ไหมนะเลย ว่างอีกเข้ารายการทำอบกันเราก็ มาชมสถานที่ก่อนนี่ข้างบนข้างบนข้างบนนี่ต่างไปข้างบนพี่น้องครับ เนี่ยเดินกันไปเรื่อยๆนะได้เห็นหน้าเห็นมูกกันบ้าง ทำการไลฟ์สดกันแล้วนาน นานเลยครับไม่ได้ไลฟ์สดต่างช่อง YouTube วันนี้เลยทู่การเราทำ น่ากากหมูคือหัวหมูต่างหัวครับเดี๋ยวเราอบทั้งกัน นะ คือไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าอบกินกรอบแต่น่าจะออกมากรอบพี่น้องครับ เดี๋ยวนี่แหละที่พี่น้องครับเดี๋ยวที่ ลมนี่ไม้ก็อย่างลมพี่น้องเลยเดีย นี่ตอนนี้ผมปลูกไปต่างขึ้นพี่น้อง นอนยาวรี นี่ผมบอกว่าจะไม่ออกเลยแตงอะไรแบบนี้ เอาไว้นักท่องเที่ยวเนี่ยมานั่งให้เป็นเราเนี่ย ตอนย่อยพี่น้องเลยเดีย นี่คือเป็นร้านอาหารนะครับพี่น้องครับเป็นร้านอาหารเดี๋ยวผมพักไปกองลังวะนะเดี๋ยวรอแป๊บกับรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ให้พี่น้องได้ชมกันเดี๋ยวพักกองลังดูว่าอยู่แบบไหนนะ เนี่ยไปกองลังแล้ว บ่ายว่าผมว่ากองลังนี่พี่น้องครับนี่คือร้านอาหารหม้อดินนะครับ ที่ได้ตั้งชื่อว่าร้านอาหารหม้อดินเพราะสมัยปู่ย่าตายายพี่น้องครับ ก็หุงข้าวหม้อดินทำกับข้าวด้วยต่างๆอะไรเนี่ย ลูกมานะครับนี่ผมใช้เครนพี่น้องครับนี่ Cooking Eating with Alex ใช้เครนยกขึ้นไปตั้งนะครับ <laughs> นี่แหละครับการปิด3 ปีพ้นของการปิดเกือบ3 ปีโควิด ก็ยังไงก็ลอมแล้วลุกพี่น้องครับคือให้กำลังใจกัน นะครับเนี่ยลอมไม้ลงไรเอเม็ด ในช่วงไอ้รอยต่อของปี นะครับเมื่อตันว่าที่ป้านมา เลยลอมที่นุ่นต่างก้าวไปน้องอะไรเนี่ย ยาวตอนนี้นี่พอมีตัดกิดแล้วกิดแล้วไม่ตัดลื้อนี่ต่างขึ้น นะครับพี่น้องครับแต่ป้าพี่น้องมาชมก่อนที่จะเข้าไปการทำการอบหัวหมูกันนะ เนี่ยที่พี่น้องไม่ชมไป ผมไม่อายเลยครับพี่น้องครับนี่ก็คือใต้ถอดสดจากความจริงที่พี่น้องได้มาพบเจอกับอาเล็ก วันนี้นะครับ CookingEating with Alex เราทำร้านอาหารพี่น้องครับทำมา10 กว่าปี10 กว่าปีแต่ว่าเนี่ยปีนี้นัก พอเริ่มต้นไม่นี่ชงเลยผมไม่ทุน นะครับแหละเที่ย โยกเยกโยกเย่แม่น ปีปลวกเลยครับปีปลวกเข้าอยู่เต็มหมด นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันพาไปชม ไม่ต้องเรียบนะครับ ยาวกันสักนิดเลยวันนี้และการไลฟ์สดนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือ Super Thanks เป็นกำลังใจให้ครับ CookingEating with Alex นะครับ ได้รังสรรค์เมนูต่างๆ ให้พี่น้องได้มีความสุขในการรับชมนะครับ นี่ร้านครับพี่น้องครับข้างบนได้ที่พี่น้อง ไม่อายเลย <laughs> เวทนายังเลยดิ เดี๋ยว นี่คือร้านเฮาดอพี่น้องครับ ผมทำบาร์บีคิวอยู่ อบปิ้งย่างอยู่ครับบนลานเนี้ย นะครับ ทีนี้คือพอปั๊บ พอลานนี้จุดตัวก็ จำเป็นต้องเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเม็ดเลยนะครับ นี่ครับร้านอาหาร หม้อดินเป็นภาษาอังกฤษ หม้อดินคิทเช่นนะครับสมุย ต่างนู้นก็ เป็นไฟเดี๋ยวไล่ต่างนู้นนะครับ นี่เดี๋ยวไอ้บันไอ้ เปลให้ลูกค้าได้หนัง แค่นี้ครับพี่น้องครับ ได้เลย เดี๋ยวผมจะเขียนอะไรแบบนี้เลยพี่น้องครับอ่านดูเดี๋ยวผมซูมให้ดู ร้านอาหารหม้อดิน เห็นไหม นี่ผมเขียนว่าคารวะสืบสานภูมิปัญญา นะครับก็คืออนุรักษ์ ภูมิปัญญาไทยไว้สมัยปู่ย่าตาทวดนะครับ ย้อนยุคที่สมุยนะครับ โลโก้นะครับ นี่คือสร้างอาคารนะครับพี่น้องประกอบด้วยสร้างอาคารเยอะๆ แต่พอทุกโควิดทีเดียวเหลือแต่ เต่าน้ำได้โน่นที่ทำอยู่ตอนนี้รีโนเวทก่อน นะครับ ข้างบนนี้ผมคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เป็นห้องพักเรืออะไรแต่นะครับ ขอต้อนรับแชทสด ยินดีต้อนรับนะครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับพี่น้องครับที่เข้ามานะครับต้อนรับสู่ CookingEating with Alex พามาชม ร้านเก่าๆกันก่อน หลังจากโควิดเราก็ทำการซ่อมบำรุงกันต่อ แต่ที่พี่น้องนี่ที่เกิดผม set up เป็นที่นั่งญี่ปุ่น นะครับ นอนหมดหนังหมอนอิงเลยนะครับ เข้ามากี่ฐานนะครับนี่ต้อนรับสู้อเล็กนะครับสู้อเล็กพาชิมกับ CookingEating with Alex นะครับคนคนเดียวกัน นี่ตอนนี้พามาชมร้านเก่าๆปิดเงียบกริบมาเป็นเวลาเกือบ3 ปี ตอนนี้ได้เวลาก็ต้อง renovate กันไหมพี่น้องครับ เนี่ยชมกันก่อนเดี๋ยวก็ไปทำ หัวหมูอบถังกันนะครับ นี่พามาชมกันนี่ผมชอบพี่น้องของเก่าๆ หมวกเลยเลยเดีย นี่เลยครับร้าน อาหารหม้อดินนะครับ ภายใต้การนำของ CookingEating with Alex นะครับ เดี๋ยวจะเป็นธรรมชาติที่ผมชอบแบบวิถีไทยๆพี่น้อง นี่วิธีการไถนากับควายสมัยก่อน แต่ที่สมัยโปผมมีควายควายกุ้งพี่น้องครับ แล้วไถแบบนี้ นี่คือผม ให้เขาสเก็ตขึ้นมานะครับ ว่าต้องการย้อนวิถีไทย นี่เก็บกับเคี้ยวเก็บข้าวนะครับ สมัยก่อนก็ต้องมีควายฝูงเลยเนาะ ก็เรียกควายฝูงจะเหยียบนาเหยียบได้เหยียบ เถือกก็เรียกภาษาไทยนะ เนี่ย หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็มาพันเมียครับมาทำการนวดทำการสี ซึ่งครกสีสมัยก่อนนี่ครับนี่ผมมี นี่รั่งมาปุ๊บมาเที่ยวหมุนกันอยู่ ผมซื้อข้าวเปลือกมาถึงให้เขาได้สนุก นะครับ เดี๋ยว นี่เลยครับ ปิดเงียบกริบ นี่พอนวดสีเสร็จแบบนั้นก็มากินแบบนี้พี่น้องครับนี่ทำหุงกินแบบเนี้ย นี่ก็เรียกหุงข้าวหม้อดินเนี่ย เราหุงหม้อดินนะครับมาตอนเปิดตัวปี 2008 นะครับ CookingEating with Alex หุงหม้อดินเลย กาว่าสองคนกินคือเราใช้หม้อเล็ก แต่ถ้าหม้อใหญ่ส่วนมากเราจะหุงข้าว